โอ้มาแล้วครับผม ดังกลึกๆเลยพี่น้องตัวครับผมมีตัว มีตัวตัวหนึ่งครับผมเนาะ นี่ มันนี่กับเขามันนี่กับเขาครับผม นั่นโล ผมกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆนะครับผมเนาะกะบรรยากาศยามเช้ากะ อากาศเย็นสดชื่นครับผมเนาะฝนกะบ่ตกมาสองสามมื้อแล้วพี่น้อง ตกก็ตกมามีแต่ลิ้นๆครับผมเนาะแต่บ่ฮู้ว่าบังลันเฮาสิทำงานบ่ครับเด้อมื้อนี้ จักสิมานบ่ครับผมฝนก็บ่ค่อยตกนะครับผมประมาณสามมื้อหรือสี่มื้อแล้วครับ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าที่ผ่านๆมาหลังจากที่ฝนบ่ตกมาก็ยังทำงานคือเก่าครับผมแต่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิทำงานบ่เด้อพี่น้องไปพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นไปยานนำกันครับผม บังลันเช้านี้ครับผม อ๋อนกบ่ว่าอีหยังครับหญ้าติงๆก็บ่ได้ไปหากินทางใดดอกพี่น้องก็สิมีมอเตอร์ไซค์ลันแหละครับผมเนาะ เบ็ดก็ไปแน่บ่ไปแน่ครับผมเนาะฝนบ่ตกน้ำก็บ่ขึ้นปานใด เดี๋ยวเบิ่งบังลันบังแรกเฮาครับผม สิเข้าให้เฮาบ่ พี่น้อง อืม คือเบิ่งทรงคือสิบ่เข้าเด้นี่หลังนี้ครับผม อืม บ่เข้าดอกพี่น้อง เปลือกเมียกมันบ่ออกครับผม อืม มีแต่เหงื่อลงมา หลังแรกเฮาบ่เข้าละ ฝนบ่ตกเนาะน้ำก็บ่ขึ้นน้ำก็ลดลงเลยครับผมเนาะปลาไหลเขาก็ขยับลงมาพี่น้องเดี๋ยวใส่คือเก่าครับผม หลังแรกก็บ่เข้าแล้วผม เดี๋ยวเบิ่งหลังที่สองพี่น้องมีตัวเข้าให้เฮาบ่ มันบ่ตกน้ำลดลงเรื่อยๆครับผม เป็นจั่งใด หลังนี้ อืม หลังนี้คือจั่งมีลุ้นแท้ แม่นบ่อ่าแม่นอีครับผม มาแล้ว ตัวหนึ่งครับผมเนาะ พอเบิ่งเบิ่งจากปากมันนะผม เนี่ยเป็นเมียกๆมาจังซี่ห้อยเขามาดุดกิน อาจจะโตบ่ใหญ่ครับผม นี่ปลาไหลน้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งอีกหลังนึงครับผม สิเข้าบ่ ปลาไหลน้อยมาตัวนึงแล้ว ครับผมกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆนะครับผมเนาะ กะมาใส่ร้านคือเก่าแล้วพี่น้องบ่ได้ไปใส่ช่วงนี้ครับผมหาอยู่หากินกะใส่ร้านนี่แหละครับผม ฝนกับบ่ตกพี่น้องวันฝนที่ตกมาแห้งเมื่อวานมืดตึบมา เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี้เฮาครับผม ให้เป็นตัวน้อยละตัวนึง มาเบิ่งหลังแรกนี่แหละครับสามหลังแรก ใส่เหยื่อไปหลายเตือครับผมเนี่ย <laughs> เป็นปลาไหลน้อยพี่น้องโอ้ย เปิดมา หลังแรกเขา <laughs> หมานบ่ครับ <laughs> ตัวน้อยบ่เป็นหยังครับผมเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับผมเนาะเพื่อที่ได้ตื่มกันนี่ครับว่าสิมีตัวใหญ่บ่เท่านี้เอากับเปิดเนี่ยมาแล้ว ตัวน้อยครับผมไปพี่น้อง พี่น้องครับผมเดี๋ยวเบื้องหลังนี้ ผมก็ขยับย้ายมาเรื่อยเลยครับบางลัน มองได้ว่าเขาก็ขยับหนีเอา ว่าที่เขาบ่ นี่ที่เขาบ่เด้อพี่น้อง อู้มาแล้วครับผมดังกึกๆเลยพี่น้อง พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ ดังกึกๆครับผมดังกึกๆไม่รู้ว่าจักโตแล้วพี่น้องน่าจะ โตหนึ่งครับผมตัวหนึ่งสองโตแล้วผม ว่าแน่ใจเนาะกึกๆเลยพี่น้องเออ ดังกึกตัวหนึ่ง <laughs> ใหญ่มองครับผมว่าเขาไปพี่น้องเดี๋ยวไปเทเบิ้งข้างบนครับผม ครับผมพี่น้องกะเข่ามาแล้วบังที่สองครับผมเนาะกับว่าเข่ามาสามบังแล้วครับผมเนาะ นี่ก็เป็นบังที่สองครับที่ปลาไหลเขาฝนบ่ตกครับผม ฝนบ่ตกน้ำบ่ขึ้นน้ำบ่ขยับน้ำลดลงอย่างเดียวปลาไหลเขาก็ บ่ขึ้นครับผมเนาะ แต่ว่าก็ยังเข่าอยู่คือเก่าครับผมเนาะอาจจะเข่าบ่ดีเท่าน้ำขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบื้องหลังนี้ครับผมว่าเข่าสีเข่าจักตัวครับผม โอ้ขึ้นแน่นแท้ครับงา มาแล้วครับพี่น้อง หลังที่สองครับผมที่เข่าครับผม ไม่รู้ว่าจักตัวแล้วครับสองหรือสองหรือตัวหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวผมว่าน่าจะว่าสองตัวครับ เดี๋ยวน่าจะตัวไงบ้างครับผมโอ้พี่น้อง มันตัวหนึ่งหรือสองตัวครับผม โอ้โห ใหญ่มากแล้วครับผม โอ้ สองตัวแล้วพี่น้องนี่ตัวแรกครับผม ดีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้อาจจะตัวไม่ใหญ่ครับผมนาน อือ มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่พี่น้อง อืม สองตัวครับผมบางนี่ นี่เป็นตัวน้อยตัวหนึ่งครับผม ตัวงามคือกันครับรุ่นนี้เท้า รุ่นกำลังผัดดีๆครับผมเนาะ อือไอใหญ่เรามาแล้ว โอ้ตัวใหญ่เช้านี้พี่น้อง ตัวใหญ่นะครับ มันต้องขันไส้ลั่นเขาที่สุบัง <laughs> รุ่นนี้ยังสิโอ้ คักเลยครับคุณนะเหลืองอุ้ยหุยไปอย่างครับผม ตัวใหญ่พี่น้องมาแล้วเช้านี้ไปพี่น้องเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับผม เดี๋ยวเบื้องหลังนี้ครับผม โล่งๆนี่แหละ เขาค่อยๆบ่ มีแววอยู่ครับหลังนี้เห็นบ่ มีแววครับผม ว่าแล้วพี่น้องว่าแล้ว ปากงาเพิ่นมีขี้ตมออกอีกแล้วครับผม นี่ โล่งๆน่าจะจมน้ำตายครับผมเนาะ บ่ดิ้นเลย ไม่รู้จักตัวครับผมน่าจะ ตัวนึงครับผมน่าจะตายครับผมเพิ่งตายแล้วเบิ่งทรงละ เดี๋ยวไปเทข้างบนครับผมเดี๋ยวเบิ่งอีกหลังนึงครับผม เดี๋ยวมาดูหลังนี้ของเรา มียังเข่าป่ะพี่น้องหลังนี้ อึ๊บ อืมเงียคือยังไหลออกมาลึดๆๆครับผม แน่นบ่อู้มีตัวครับผมมีตัว มีตัวตัวหนึ่งครับผมเนาะไปเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปเทข้างบนกันครับผม ครับผมก็เข้ามาอีกสองบังแล้วครับผมเนาะ หมู่บ้านผมก็เลยมาขยับบังลั่นไปหมองไม้ครับผมก็เลยเข้าทั้งสองเลยครับผม ง่ายมากไหม เดี๋ยวเบื้องหลังนี้ครับผม อาจจะตายครับผมบ่ดิ้นบ่หยังเลย อาจจะกลับหัวลงน้ำเพิ่งจะเพิ่งจะตายแล้วผมอ่อนๆอยู่ เพิ่งจะตายครับผม หอยกับเขา เหยื่อลายพี่น้องใส่เหยื่อไปลายวะหอย หืมหอยลายเอามาแล้วพี่น้องโอ้ตัวใหญ่อยู่ครับผม แต่ว่าตาย ตายไหมครับผมอ่อนๆเลยพี่น้อง เนี่ยตายยังใสๆอยู่เลยครับผม อ่อนเลยครับผมเพิ่งตายนี่ น่าจะกลับเนี่ยเป็นตัวงอเลยครับผม กลับเขาน่าจะวนกลับลงน้ำแล้วหัวขึ้นบ่ได้อันจะแบกเลยตาย เดี๋ยวเป็นตัวนึงครับผม หลังนี้ เอามาแล้วพี่น้อง ตัวงามคือกันครับผม มาแล้วครับผม โตพอดีกินแล้วครับผมตอนนี้ สวยงามเลยครับสองตัวสองบางบางและตัวพี่น้อง ไป ไปหมานคือเก่าครับผม ถึงฝนจะบ่ตกพี่น้อง แต่ยังมีความหมานอยู่ อาจจะบ่ได้หลายครับผม บางร้านเขาก็ยังเหลืออีกอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับผมเนาะ จะใส่ไว้ทั้งหมดสิบสามหลังครับผม สิบสามหลังถือว่า เขาสนิทก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม นี่พี่น้อง ไปเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับผม นะพี่น้อง มาลุ้นนี่ครับผม มื้อนั้นมันเข้าไปสองตัวในภูมินี้มื้อนี้สิเข้าบ่ครับผม มื้อนี้สิมีตัวเข้าบ่พี่น้อง หืพี่น้องมีตัวเข้าครับผม อือ มื้อนั้นก็เข้ามื้อนี้ก็เข้าครับผม น่าจะตัวหนึ่งครับผมเนาะ น่าจะ ตัวใส่ได้ครับผมเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับผมเนาะ ปลาไหลเราก็เหลือสองบังสุดท้ายแล้วพี่น้อง ยังไม่รู้ว่าจะเข้าบ่ได้ครับไปตื่มกันบ่ เบิ่งหลังนี้เบิ่งครับ เหมือนจะมีดีแล้วนะครับหลังนี้ ที่จังขีดินออกมา แม่นแม่นอีหลี เรียบร้อยครับผม เข้ามาแล้วเดี๋ยวเบิ่งอีกหลังนึงครับผม อาจจะได้ตื่มกันว่าพี่น้องไปเบิ่งอีกหลังสุดท้ายครับผม ครับผมพี่น้องบังลันเท่ากับเบิร์ดอะไรสองหลังสุดท้ายครับผมนี่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะได้ตื้มกันตัวนี้ตัวน้อยครับผม เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ครับบางสันเขาดีครับ นั่นสองตัวพี่น้อง อันนี้สองครับ <laughs> บางสันถือเทียละสองเมื่อนั้นก็ถือสองตัวเนี้ยครับผมแต่มันนี้ตัวบ่ใหญ่เท่ามื่อนั้นครับ แต่ยัง โอเคครับผมพี่น้อง ถือว่าหมานคือเก่า ทำงานคือเก่า ปลาไหลเฮา ถือว่ายังเข่าใส่ได้ครับผมเนาะ ขนาดฝนบ่ตกได้พี่น้อง น้ำลดลงเรื่อยครับผม แต่ว่าถ้าฝนตกลงมาก็สิจังอยู่ครับ อ่ะมา ไปพุ่นละตัวนึง สองตัวครับผม ตัวนี้ตัวงามอยู่ ตัวใหญ่ก็ตัว นี่ครับผมตัวนี้ เป็นรุ่นครับ กับตัวน้อยไป ออกมาแล้ว มา ปลาไหล ช่วงนี้ก็สิหาปลาไหลไปก่อนละพี่น้อง หาฝนแล้วหาฝนตกอีกครับผมหนองมันก็กว้างนี่ดอกครับผมก็ใส่ขยับไปเรื่อยๆครับผม มันบ่ได้ใส่หลายเนาะใส่แค่สิบสิบสามหลัง เขาซ้ำนี่ก็ถือว่าโอ้ คักเติบครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเบื้องหลังสุดท้ายครับผม เบิ่งฮะตัวนี้ตัวน้อย ใส่เหยื่อไปไป อันมาแล้ว ตัวงามครับผม พี่น้อง ใส่ได้ครับ เนี่ย ตัวสุดท้าย ใส่ได้ครับฝากพี่น้องเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานที่บ้านครับผมว่าไปสั่งเบิ่งว่าเราสิได้จักกิโลเนาะ แล้วก็สิมาเฉลี่ยว่า ปลาไหลมื้อเนี้ยได้ทั้งเบิดจักโตครับผมหนักจักโลอ่ะพี่น้อง ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเรามาสั่งปลาไหลเช้านี้มาเรา ได้จักโลนะครับเนาะเป็นผลงานปลาไหลเราเช้านี้ครับผม เดี๋ยวขอทีก่อนพี่น้อง มาเบิ่งว่าเราสิได้จักกิโล เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นตาชั่งเบิ่งครับเนาะ ตาชั่งน้อยนี่ก็ห้ากิโลนะครับ เดี๋ยวจะกิโลมื้อนี้ วันนี้ตกไปกี่กิโล โอ้ย มื้อนี้ก็สิตกไปอยู่ประมาณ โลหกขีดครับผมเนาะ ประมาณนั้นแหละพี่น้องบ่อยู่ซื่อๆตัวใหญ่มันดิ้น นั่นแหละครับประมาณโลหก โลห้า เกือบโลหกครับผมโลหกแล้วครับผม ประมาณโลหกขีดเนาะผม โลหกขีด เดี๋ยวเรามาเทมันมา มื้อนี้ฮ้อนสิได้ปลาไหลทั้งหมดจักตัวนะครับพี่น้อง อ่าครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดู ปลาไหลเรา เช้านี้สิได้จักตัวได้มาทั้งหมดโลหกขีด โลหกขีดนี่มีจักตัว นี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะผมเนาะใหญ่ๆกว่าหมู่ เดี๋ยวมาเทเลย ปึ๊บ ทวบ ออกมาออกมาปึ๊บพี่น้อง นี่ก็เป็นผลงานเช้านี้ครับผมเนาะ ปลาไหลตัวนี้ตัวใหญ่ร้องครับผม แต่ว่าตายเนาะครับผมเนาะหัวเขาน่าจะกลับลงน้ำครับ เพิ่งตายครับผมตาใสๆพวกนี้ก็ถือว่าใส่ได้ทุกตัวครับผม ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งพี่น้องถือว่าหมานคือเก่า เดี๋ยวนับตัวเบิ่ง ได้จักตัว หนึ่งสองสามสี่ ตัวใหญ่มาหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกตัวเจ็ดตัวครับผม วันนี้ปลาไหลเขาเจ็ดตัว ได้มาโลหกพี่น้อง ถือว่าใส่ได้ครับผมเนาะ ตัวน้อยเดี๋ยวไปปล่อย <laughs> ตัวน้อยๆสิครับผมเดี๋ยวไปปล่อยมัน มีบ่ออนุบาลครับผม บ่ออนุบาลอยู่ข้างบ้านแล้วก็โอ้ตัวใหญ่สิครับ เนื้อดีเด้อพี่น้องแต่ว่าเห็นกระดูกแข็งครับผมรุ่นนี้เนาะ <laughs> กินแซ่บครับผมมันดีผมทอดเบิ่งมื้อนั้นโอ้มันคักขนาดครับผม แต่ว่ารุ่นนี้กำลังผัดพี่น้องรุ่นนี้ครับผมเนาะผัดดีต้มดีต้มเป็นโตก็ได้ครับผมครับพี่น้อง ครับก็สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานก็ขอลาไปก่อนครับผมเนาะกับ มันๆปลาไหลครับผมครับผมก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะสวัสดีครับ